พี่ก๊อตเขาเป็น FC ของพี่จ๋าด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเซอร์ไพรส์ของเราพี่ก๊อต
อ้าวเด้ง
ไงโอ้โหถูกใจไหมคนนี้
ครับครับ
เป็น FC เขาไม่เหรอ FC พี่จ๋า
เดี๋ยววันนี้จัดท่าง่ายๆให้ไหมเดี๋ยววันนี้จัดท่าง่ายๆให้ไหมเอาสักกี่ท่าดีคะ
28 ท่า
35 ท่า
25
35นะ
อย่างนี้ปึ๊บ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  แค่นี้อ่ะ10 ทีเบาๆ
แล้วผมทำให้ดู
10 ที10 ทีเบาๆ
ยังไงนะตั้งอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมตัวตรงเข้าไหม แล้วเราไปเลย
เออ โอ้ยเบาๆช้าๆ อ่ะขึ้น
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมพี่จ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆอ่ะผมแอบรู้มาว่าพี่ก๊อตเขาเป็น FC ของพี่จ๋าด้วย
จริงเหรอ
ใช่เขาดูตั้งแต่นี่เลยแสบสนิทติดสายหน้า
อ๋องั้นต้องเชิญเต้น
เชิญเต้นใช่ไหมก็คือจริงๆตอนเนี้ยเราทำเป็นโปรเจกต์ลดน้ำหนักของก๊อต
ใช่ ค่ะ
พี่ก๊อตน้ำหนัก192 192ตอนเนี้ยผ่านมา3 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
คือน้ำหนักมันเริ่มแบบว่าไม่ค่อยลง
อ่า
แรกๆมันน่าจะเป็นน้ำแต่ว่าหลังๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบไขมันจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขารู้สึกแบบมีอาการเหมือนเครียดก็เลยแบบว่าอยากจะให้เหมือนพี่มาแบบให้กำลังใจพี่ก๊อตหน่อย
ได้เดี๋ยวไปเต้นปอมปอมเชียร์อยู่ข้างๆค่ะ
อย่างพี่ก๊อตอ่ะเขาจะมายิมอาทิตย์หนึ่งอ่ะ 3 ครั้งแต่ว่าหลายคนที่อยู่ทางบ้านอ่ะเขาก็จะอยากรู้ว่าถ้าแบบคนไม่มีอุปกรณ์
ค่ะ
ออกกำลังกายยังไงแล้วเพื่อนว่าผมมาไปส่องไอจีพี่บ่อยก็เต้นแรงเต้นกายอยู่ในนั้น
อ่า ได้ไง
ก็เลยอยากจะให้พี่จ๋ามาสอนพี่ก๊อตสัก 2-3 ท่า
ได้เลยค่ะ
เพื่อที่แบบว่าให้พี่ก๊อตเอาไปใช้ที่บ้านแล้วก็เพื่อคนดูที่แบบว่าไม่มีอุปกรณ์ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในครับผมเราจะมีการตรวจ ATK ด้วยเข้าถึงตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงวัยรุ่นเป็นไงครับ
โอ้ยจะตาย
จะตายเพราะออกกำลังกายหนัก
จะตายเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้ต้องบอกเลยว่าเล่นหนักขึ้นหนักขึ้นมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือน้ำหนักไม่ลงเลยเพิ่ม cardio ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลด carb ลงไปหน่อยนึง
อาจจะขาดกำลังใจหรือเปล่า
เฮ้ย ช่วงนี้ยิ่งเครียดๆอยู่ด้วย
เครียดอยู่ใช่ไหม
เครียดเพราะน้ำหนักไม่ลงเลย
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครับผม เรามีแบบว่าเซอร์ไพรส์สาวๆดาราด้วยนะ เอามาแบบว่าให้กำลังใจพี่ก๊อตเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
นี่แหละครับคนหล่อไอ้เหี้ยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเซอร์ไพรส์ของเราพี่ก๊อต
อ้าวเด้ง
ไงโอ้โหถูกใจไหมคนนี้
ครับครับ
เป็น FC เขาไม่เหรอ FC พี่จ๋า
君の虜になってしまえばきっと。
นี่ จะบอกว่าเป็นกูรูทางด้านการออกกำลังกาย
ว้า
ผมเห็นเขาเต้นแรงเต้นกายอยู่ใน IG บ่อยมาก วันนี้จะให้ ขอเคล็ดลับพี่เขาหน่อย
ตอนแรกเนี่ยโอ้โหน้ำหนักลงอย่างดีเลย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไรไม่รู้น้ำหนักไม่ค่อยลงทั้งที่ก็เพิ่งปรับการกินมา
ขาดกำลังใจหรือเปล่าพี่
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อแต่จริงถ้างั้นเอากำลังใจไปก็คงจะผอมเลยทีเดียว
ใช่
ได้หรอ
ได้ดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มามึงชั่งน้ำหนักมึงลงเลย
เฮ้ย จริงวะเนี่ย
ที่เจอพี่เขาพรุ่งนี้น้ำหนักลงเลย
เอาไปกำลังใจ
ใจสั่น
อ่ะตื่นเช้ามาออกกำลังไหม
ไม่อยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกนะครับ
ทำไมอะคะ
ส่วนใหญ่จะมาออกที่นี่อย่างเดียว
ทำไมอยู่บ้านไม่ออกกำลังอะ
ไม่มีอุปกรณ์เลย
เนี่ยข้ออ้างเลย
อ้าว
เดี๋ยววันนี้จัดท่าง่ายๆให้ไหมเดี๋ยววันนี้จัดท่าง่ายๆให้ไหมเอาสักกี่ท่าดีคะ
28 ท่า
35 ท่า
25
35นะ
เนี่ย
ครับ
ผมหิว
พี่อะไรไปออกกำลังกายแล้ว
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จมานี่จะออกต่อหิว
จะกินอีกแล้วเหรอ
กิน
นะนี่เลยนี่
เฮ้ย ได้ยินได้ยินนี่ได้ยิน โอ้อยู่ดีได้ยินเลยได้ยินว่าเขาหิวถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจ๋ามา tie-in นะคะไม่ใช่ค่ะจ๋ามาขายตรงๆเลยโปรตีนที่เป็น triple protein triple protein คืออะไรคะคือโปรตีน3ชนิดด้วยกันนะคะจะมีเวย์โปรตีน
ครับ
isolate มีโปรตีนจากไข่ขาวแล้วมีโปรตีนพืชด้วยรวมอยู่ในซองนี้ต่อให้โปรตีน26กรัมไม่มีน้ำตาลด้วยผสมนี้ด้วย
ครับ
L-carnitine fumarate ช่วยให้เผาผลาญได้อีก
อ่า สุดยอดเลยครับ
นะมีคอลลาเจน
ว้าว
บำรุงข้อเข่าได้ด้วยบำรุงผิวคราวนี้หน้าก็จะใส bling bling มีวิตามินให้อีก13ชนิด
โอ้โห เฮ้ยสุดยอดเลยครับพี่
อ่ะงั้นลองช่วย
หนึ่งซองนี่มันกี่แคลครับพี่
150ค่ะ
150 แคล
ว้าว
ใช่
ชื่อน้อยมาก
กินได้ทั้งวันอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยหน่อย
ได้พี่ ฉีกไง
แหมมันมีรอยปะอยู่
อ๋อ กูไม่สวยไง
ไม่สวยจริงๆด้วย
ว้าว
โอเคฝั่งนี้ด้วยนะเดี๋ยวไม่เห็นป้าย เดี๋ยวคน
150มิลลิลิตรน้ำ คือเขากำลังพยายามทำให้แพ็คดูสวยนะคะแต่ดูเหมือนไม่ช่วยอะไร
ใช่ครับ ช่วยครับ triple โปรตีนนะครับผม
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวให้ดูละลายง่ายมากด้วย
ต้องมีหน้าเค้ก
เอาแค่นี้เองเหรอพี่แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แค่นี้
เวลา
นี่ปิดไม่แน่นไง ขอยืมทิชชู่หน่อยปิดไม่แน่น อ่ะแค่นี้แหละมันละลายละละลายง่าย
เฮ้ย
จริง
ผมเห็นเวย์โปรตีนบางที่เขาแบบต้องเขย่ากันสุดหัวโยกอ่ะ
อย่างนี้เลย
รสชาติแบบว่าเอาจริงๆเลยนะ
รสชาติจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆ
ได้
เอาแบบไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โหกิน ไม่ได้กินแล้ววันนี้
โอ้
ยัง
โห ยัง
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
พี่เขาไม่อยู่ตรงเนี้ย
หมูอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงถ้าเป็นโปรตีนที่ผมเคยกินมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นบางทีมันเป็นเหมือนละลายไม่หมดเหรอ
ฝืด
ใช่แต่อันนี้ไม่มี
ฝืด
ช็อกโกแลตเบลเยียมเลยนะมึง
เยี่ยมอร่อย
เขาไม่ได้พูดกูพูดเอง
เฮ้ยได้ครับ
เออ
เห็นไหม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 ให้ดูเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรติดก้นแก้วเห็นไหมละลายหมด
แล้วอย่างนี้ อ๋อ
อืม
อย่างนี้คือโปรตีน26กรัมไม่มีน้ำตาลแล้ว มี carb เท่าไหร่พี่คาร์โบไฮเดรต
ครับ 10 กรัมนี่เขาอ่าน
10
เป็นไงมีแรงเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหฟิตเลย
โอ้ยเฮียโคตร
เฮ้ย
มึงกินแค่เวย์แค่นี้มึงมีแรงนี่เลย
อยากให้ทำพิเศษกำลังจะ
พูดตรงๆตอนนี้เจ้าของงงขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าสนใจถ้ามันอยากจะกินอย่างเงี้ยต้องสั่งซื้อที่ไหนพี่
ส่งกระแสจิตมาค่ะ ไปที่IG นะคะ Super VJ Official นะคะแล้วก็ add Line แอดค่ะ @supervj สั่งซื้อได้เลยนะคะนี่โยนมาค่ะมันจะดูดีมากเลย
เฮ้ยทำไมเขาโยนแล้วแม่
มีอย.ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะกินแล้วพร้อมหล่อค่ะ
เฮ้ย
สะอาด
ตายแล้ว
ให้
สะอาดปลอดภัย
เฮ้ยจริงเหรอครับผมครับผม
จริงๆเย้
โอ้โหวันนี้ได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งของกินโอ้โหคุ้ม
ประเด็นสำคัญของวันนี้ก็คือว่า
ต้อง
ออกกำลังกายต่อครับ
ไปครับ
ไปดูพี่เขาเต้นแรงเต้นไกล
ไป
โอ้ยมันมีแรงเลย
เฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยไป
เดี๋ยว
ด้วย ท่าแรกนะคะจะเอามาฝากนะคะเป็นท่าง่ายๆทำได้อยู่ที่บ้านเลยนะคะก็คือเป็นท่า basic squat นะคะแต่ว่า squat แล้วก็เตะขาขึ้นมาด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อขาแล้วก็ก้นแข็งแรงนะคะอ่ะมาลองดูค่ะ พับขา
ผมเตะไม่ถึงอ่ะ
<laughs> ซ้ายขวานับหนึ่งนะ
อย่างละกี่ครั้งอะครับ
ซ้ายขวาน้ำหนึ่งด้วย
ซ้ายขวานับหนึ่ง10 ครั้งค่ะ
ผมเตะไม่ถึงอะครับพี่จ๋า
งี้หนึ่งไอ้ยังไม่ถึงอีก
ใช่ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ถึงคือสมมุติไม่ถึงอ่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าไม่ต้องโน้มตัวลงมาแค่เอาขาขึ้นเท่าที่เราทำได้
โอเคครับ เฮ้ยเฮียยงสบาย
อะไรนะ กูสายออกกำลังกายอยู่แล้ว เตะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
เหนื่อยนะเนี่ยเอาจริง
เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้นับเลย
งั้นนับใหม่
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยคุณตั้งใจดิคุณ
เลิกแรกแล้ว
แล้ว
ฮึบ
อีก 38ทีมึงอ่ะ
ไป ฮะ
ใจค่ะ
กูอยากลดไหมเนี่ย
ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ
ฮะ เหงื่อมาแล้ว
มาแล้ว
ถ้าเหนื่อยเนี่ยต้องต่อท่า2ค่ะ ท่าที่2นะคะก็ยังอยู่ที่ท่า
ไปครับ
squat นะคะจะมี squat แบบ basic squat แล้วก็กางขาออกเป็น sumo squat นะคะอันนี้ก็คือต้นขาแข็งแรงแน่นอนขาข้างในแข็งแรงแน่นอนนะคะก้นด้วยดูนะคะหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็หันออกปุ๊บ เข้า ออก เข้า20ทีทำไปค่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะ
เอาเลยครับ
ทำเลยค่ะ
แต่จะลงไม่สุดใช่ไหมครับขึ้นไม่สุด
ใช่ใช่ขึ้นไม่สุดขึ้นสุดก็ได้ไม่ว่า
เฮ้ย
โอ้มาแล้ว
ยากอยู่นะ
มาแล้ว
ที่ทำบ่อยไหมอยู่บ้าน
ก็เนี่ย
ทำทุกวัน
โอ้
เฮ้ยให้ครบดิ
ยังไม่ถึงเลย
ครบยัง
ยัง
กี่ที
20
20
แล้วตอนนี้มีว่ากี่ทีแล้ว
กูเหรอ กูถึงแล้วมึงอะไม่ถึง
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ ง่ายจะตาย
เออ
เออ
เอ้ย เอา
โอ้ยยังสามท่าก็ไม่พอ
โอ้ย
อ่ะอีกท่าหนึ่งนะคะท่านี้ก็ เป็นแบบ walk out ใช้มือเดิน
ฮะ
ใช้มือเดิน
เอาจริงเหรอครับพี่จ๋า
จริงอ่ะลองทำให้ดูก่อนอย่างนี้ปึ๊บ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  แค่นี้อ่ะ10 ทีเบาๆ
แล้วผมทำให้ดู
10 ที10 ทีเบาๆ
ยังไงนะตั้งอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม
อ่ะ
ตัวตรงใช่ไหม แล้วลงไปใช่ไหม
เออ โอ้ยเบาๆช้าๆอ่ะขึ้น
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
เออตัวเขาดูเด้งๆดีนะ
ยากไหม
ไอตอนลงอ่ะไม่เท่าไหร่ ไอตอนขึ้นหนักเลย
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อย่างนี้ นี่
โอ้โห ฟิตกันด้วย
โดดทีนึงจึ๊บ
แล้วก็ลงอีก
ลงอีก ลงไม่เอาเสียงนั้นดิ
เอาไม่ออกเสียงด้วยเหรอ เฮ้ย เขาทำเหมือนง่ายนะผมดูใน IG อ่ะคือพี่ทำแบบ alert แบบดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยอะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะมาเลยค่ะอ่ะเลยท่าต่อไป
ไม่แต่ผมเหนื่อยไง
อ่ะท่าต่อไปค่ะอ่ะเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองเร็วสาม
ก็ดูดิก็ทางนี้ก็ทำได้
สี่
ครับผมไปตั้งแต่ท่าสองแล้วพี่
ก็ลอง ลองลองลอง
เจ็ด แปด เก้า 10
ก็เร็วก็มาเร็วทั้งหน่อยเร็วคนทางบ้านรออยู่
วันน้องไม้รออยู่ค่ะ
เร็ว
เรียบร้อยครับอันนี้
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
โอ้
ลองท่าพี่จ๋าหน่อย
อ่ะโดนแล้ว10 ที
ให้กระโดดไม่ได้เดี๋ยวมันมีปัญหาข้อเข่า
อ๋อเดี๋ยวเขาค่ะ
อ๋อ
อ๋อสำหรับก็ถ้าเกิดแบบตัวใหญ่มากใช่ไหมคะเดี๋ยวน้ำหนักมันจะไป ลงที่เข่าจะเยอะใช่ไหม
ครับผม
เปลี่ยนจากกระโดดเป็นเขย่งแทนเป็นอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาเขย่งแทน
อย่างนี้
ใช่
ไป
เนี่ย ไม่ ว่าข้อเข่าข้อหัวเข่าไม่ค่อยดีนะ เขาเหรอ
เออ
จริงๆนะผมจะบอกให้ คุณเห็นตรงข้ามไหม นั่นคือนักกีฬาโมเดลทีมชาติไทยนะครับผม คุณอยากเห็นนักกีฬาโมเดลออกกำลังกายไหม
เฮ้ยอยากโอ้โห
ผมอยากรู้ว่าเขาทำได้หรือเปล่า
เดินจัดไปไง
เขาว่างเล่นด้วยเปล่า
เมื่อกี้จัดหนักอยู่
มีคนเขาท้าทายอ่ะ
เมื่อกี้พี่บัง นี่ผมบอกเลยว่านักกีฬาโมเดลทีมชาติไทยผมอยากเห็นพี่ออกกำลังกายแบบท่าที่พี่จ๋าให้ลองทำดู
นะ
ได้ไหมพี่จ๋า
โอ้เขาอะได้นะ
โอ้ยระดับ
ได้เขาฟิตระดับ
พี่บังสบาย
โอเค
โอเคเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวทำทีเดียวเลยพี่บัง
อ่ะ squat แล้วเตะหน้า squat เตะหน้า
นี่เบรกมา2 ชั่วโมงแล้วนะ
อ่ะหนึ่งสอง
1 2 3
ชึบ สอง สาม
ตะคริวจะขึ้นขาอยู่นะครับ ตรงนี้มันตึงอยู่สะโพกมันยังไม่ได้ยืด
ไม่ใช่เพราะคุณแก่ใช่ไหม คุณกำลังดู
มันตึง
การเป็นการยืดที่ใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่เยอะมากค่ะ
ทำไม
กล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อก้นคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่อะถ้ายิ่งแข็งแรงมันยิ่งทำให้ร่างกาย burn ได้ดี
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างก่อนเล่นน่ะมันก็คือยิ่งช่วยทำให้แบบร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นด้วย
อันเนี้ยดูนี่อ่ะ
ท่าหนึ่งนะคะท่าหนึ่งท่าสอง
ท่าหนึ่ง
ท่าสองอย่างนี้นะคะ
อ่ะพี่ดูในท่าสอง
มี step ด้วย
ท่าสาม
เฮ้ยตายตั้งแต่ท่าแรกแล้วเว้ย
อย่างละ10 ทีพี่บัง
เหรอ
ครับ
ตายตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เร็วพี่ เร็วในก๊อตมาทำด้วยกันหน่อยดิเร็วรายการเราอ่ะรายการอายุน้อย200 โลอ่ะเร็วคุณต้องมีคุณด้วยนะคุณเป็นดาราหลักไง
เลย
อันนี้คือนับหนึ่งผมนับให้
เข้าใจนับจังเลย
สอง
สองนี่
สาม สี่ แปด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม 50
10
เปลี่ยนท่าท่าต่อไป
ต่อท่าสองค่ะ
เดี๋ยว ให้ผมหายใจก่อน
กูได้พักตอนนี้มันเหนื่อยแล้ว เริ่มซ้อม
หนึ่งสองไป กลางขา หนึ่ง นี่
สี่โอ้เก่ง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  ห้า เก้า สุดท้าย
ยงมีความสุข
10เย
อ๋อ
้
ครับ10 ทีครับ
Walk out walk กลับมาแล้วจำค่ะ กระโดดค่ะ
กระโดด
หนึ
หนึ่ง
่ง
มาแล้วพี่
สอง 7
ว้าว
กลับมา 10 เย
พัก10 วินะครับผม
้
ยังเหลืออีกท่าหนึ่งนะครับผมพี่ก๊อฟเตรียมตัวด้วยนะครับผม
โอ้เลยเหรอ
มันมีท่าที่คุณต้องเขย่งไง
ฟังนานแล้ว
มาครับ
ฮะ
หนึ่งสอง
มาครับ
ฮะ
1
หนึ่ง
2 3 4
โคตรล้าขา
5
เอา
7 8 9 และ
เอา
10 เย้ ค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องเล่นกันทั้งหมด4เซตนะคะ
ครับ
จริงเหรอพี่
ใช่
นี่เหรอ
นี่คือ4ท่า4เซต
เหรอ
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วก็เหมือนแบบ circuit อย่างนี้เลยป่ะพี่
ใช่เป็นกี cardio
ประมาณ
แล้วทำไมนักเพาะกายของเราถึงทำแบบอย่างนั้นแล้วแบบนั้นไม่ได้พี่
ด้วยกล้ามเนื้อที่มัน ใหญ่ แล้วก็
อืม
การโหลดน้ำหนักการกระโดดพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นภาระกับข้อต่อ ยิ่งกล้ามเนื้อเยอะหัวใจก็ยิ่งทำงานหนัก เพราะกายของเราอ่ะต้อง cardio ตลอดเวลา
อ่า
บางทีแบบเล่น weight อย่างเดียวแล้วเราไม่ cardio เลย
อ่า
เราก็จะเหนื่อยง่าย
โอเคหมดหน้าที่พี่ละเชิญ
โอ้ยรอกันตั้งนานขอบคุณครับ
เจอกันพี่
ขอบคุณมากครับพี่พาน โอเคครับ
ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณพี่จ๋ามากนะครับผม
ขอบคุณมาก
อันนี้คือเป็นเทปสาระเลย
อ่าฮะ
ได้ความรู้แบบเยอะมากสำหรับคนที่อยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วไม่มีแบบอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย
ค่ะ
สามารถทำตามท่าที่พี่จ๋าสอนได้
ใช่
แล้วก็ มีของดีอะไรพี่ก๊อตที่พี่จ๋าให้
ใช่ครับนั่นเลยครับผมเดี๋ยวมาครับ
ต้องโยนนะ
ฮึบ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 
ซุปเปอร์วีเจ triple โปรตีนนะคะเป็นโปรตีน3ชนิดนะคะที่รวมให้ด้วยกันอยู่ในโปรตีนซองเดียวนี้นะคะมีทั้งโปรตีน isolate นะคะมีโปรตีนจากไข่ขาวแล้วก็มีโปรตีนจากพืชด้วย โปรตีนสูง26กรัมให้คุณก๊อตไปเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ก็ประมาณนี้นะผมไว้ติดตามพี่ก๊อตด้วยตอนนี้น้ำหนักก็ลงเรื่อยๆแล้วแต่ตอนนี้ไม่ลงอยู่
ครับ ใช่ครับใช่ ก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวหลังจากวันนี้น่าจะต้องลงแล้วครับ
ก็ติดตามโปรเจกต์พี่ก๊อตด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอีก3เดือนตอนนี้น่าจะอีก2เดือนแล้วเนาะอีก2 เดือนพี่ก๊อตจะน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
มาอีกท่าหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
มาค่ะมาค่ะ
แค่เห็นก็ปวดขาแล้วลูกหนูวิ่ง